รถกระบะสี่ประตูยกสูงเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่ขารถเทิร์นรถบ้านสภาพสวยงามๆเลยค่ะคุณพี่โอ้โหคุ้มมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Nissan navara นะคะตัว Calibre สองจุดห้า EL ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ค่ะคุณลูกค้าราคาดีมากๆด้วยนะขายที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองสภาพรถยังสวยนะคะรายละเอียดตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงลองไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยนะและที่สำคัญคันนี้ถ้าคุณพี่ซื้อสดไม่มี VAT ค่ะเพราะว่าเป็นรถเทิร์นหน้าเต็นท์นะคะพี่ลองมาดูรายละเอียดกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาเจอเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะวันนี้รีบมาอัปเดตรถเทิร์นรถบ้านเข้าใหม่คันนี้ซื้อสดคุณพี่ไม่เสีย VAT ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นรถเทิร์นหน้าเต็นท์เลยคุณพี่สีน้ำตาลสภาพสวยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan navara ตัว Calibre สี่ประตูยกสูงเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว EL ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ค่ะคุณพี่ขาและสภาพรถบอกเลยว่าถ้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันในส่วนของโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือรถจมน้ำนะคะมานำเสนอขายให้คุณพี่แน่นอนนะคะรถของทางบริษัทเพชรยนต์เราเปิดกันมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะคุณพี่คัดเกรดรถรถที่แบบเกรด A มาให้คุณพี่แน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวกางเต็นท์นะคะ จะพาไปชมตัวรถรอบๆคันเลยว่าจะสวยขนาดไหนคุณพี่ตัวนี้ราคาดีมากเลยอะตั้งขายเท่าราคาเท่ารถเก๋งเลยค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้ราคาเพียง เท่าไหร่รู้ไหม สามแสนสี่หมื่นเก้าพันโอ้โหถูกกว่ายาริสอีกพี่ได้ขับกระบะสี่ประตูรีบเลยใครที่หาสเปคนี้อยู่รีบจองไว้เลยนะพี่นะเพราะตัวรถมือสองที่เป็นสภาพเนี้ยใน rate ราคาเนี้ยนานๆที่จะมีเข้ามารถหนึ่งคันสเปคหนึ่งคันของมือสองมันก็จะมีคันเดียวนะพี่ที่เป็นตัวเลือกนะคะคันนี้นะคะคุณพี่ขาดูจากซุ้มล้อหล่อเหลาขนาดนี้คุณพี่ดูทรงหล่อดุดันมากเลยคุณพี่จ๋าล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานตัวยางนะคะเต็มไปดูปียางมาให้มันเป็นปียาง สองพันยี่สิบเอ็ด และยังไงเขาก็ต้องเปลี่ยนให้นะคะไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยใส่กรอบโคมไฟมาแล้วไฟ daytime running light มีมาให้เดี๋ยวจะสั่งให้ช่างอ่ะขัดไฟให้ใหม่เอาให้ใส่แวบเลยนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะคะป้ายกรุงเทพมหานครเลขป้ายสวยเลยนะห้าสองเก้าคุณพี่ป้ายดีนะเนี่ยกระจังด้านหน้าโครเมียมนิสสันรอยหินดีดรอยขีดข่วนไม่มีนะคะตัวนี้คือเหมือนเขาแต่งมาเพิ่มนะให้แบบว่าดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะคุณพี่จ๋าทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดนะคะตามซุ้มล้อต่างๆหนูเก็บงานให้นะคะพี่เอาให้สวยเหมือนใหม่เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวโช้คด้านในนะคะ โช้คด้านในตัวนี้ของเดิมนะคะคุณพี่ขาไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงนะคุณพี่เห็นไหม นี่โช้คเดิมเลยซุ้มล้อต่างๆตามกิ๊บล็อกต่างๆของตัวซุ้มล้อค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยค่ะและกระจกทุกบานนะกระจกบานด้านหน้าโลโก้นิสสันไม่มีการเปลี่ยนเป็นของเทียมมาแน่นอนของเดิมค่ะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะแต่ถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ยมันจะมีตัวกล้องให้ใช่ไหมตัวนี้ไม่มีนะพี่นะ กุญแจมาครบด้วย สอง ดอกที่เปิดประตูจะเป็น smart keyless ปลดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มกดตรงนี้ได้เลยนะคะคิ้วกันสาดมีให้แล้วทั้ง สี่ บานนี่กระจกบานประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะโลโก้นิสสันเหมือนเดิมโครงสร้างตัวรถสีน้ำตาลตัวนี้คุณพี่เห็นจากเม็ดอาร์ตเลยเห็นไหม ไม่มีริ้วรอยของการทำสีเลยค่ะคุณพี่ขาตัวรถสวยมากๆนะมาดูในส่วนของเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูบานด้านหน้าฝั่งซ้าย หัวน็อตคมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยสนิมนะคะคุณพี่จ๋าบานพับประตูของเดิมจุด mark จากโรงงานนะยังอยู่เลยค่ะคุณพี่โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะเนื้อสีเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่ารถทำสีไหมมาจับที่ตัวสีได้เลยนะคะมันจะเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะไม่ขรุขระค่ะคุณพี่จ๋า และน็อตนี่ ประตูบานด้านหลังฝั่งซ้ายคุณพี่คะคมๆชัดเจนนะคะไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะคุณพี่ อุ้ยรถสวยมาก อ่ะแผงประตูด้านข้างนะคะตรงนี้นะคะบานด้านหลังฝั่งซ้าย เห็นไหมพี่เห็นเม็ดอาร์คไหมไม่มีรอยพ่นทำสีเลยกระจกทุกบานนะคะเป็นโค้ดเดิมของนิสสัน หัวน็อตด้านในตัวนี้ก็ยังเป็นสีน้ำตาลปกตินะคะไม่มีรอยแกะขยับเลย สีสวยมากอ่ะคันนี้ นี่โหจริงๆ หายากมากสเปคนี้ ตัวที่เหมือนแบบ ฝาถังน้ำมันเขาก็ติดตัวแบบเหมือนกันรอยไว้ด้วยนะคะเป็น navara แบบนี้นะคะพี่จ๋า มีติดตั้งมาให้แล้วนะคะกรอบไฟด้านท้ายนะคะตัวนี้ไฟเป็นแบบฮาโลเจนนะคะคุณพี่จ๋าแล้วก็ใส่จัดทรงรูปกรอบไฟมาด้วยมาพร้อมกับ sport bar ข้างหลังนะคะ นี่ติดมาให้ด้วยค่ะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สองจุดนะคะแล้วก็กล้องถอยนะคะคุณพี่ถ้าหนูจะเปิดตรงเนี้ยให้ดูด้านหลังเนี่ยจะต้องไขนิดนึงกุญแจอยู่ทางด้านหน้านะแต่จะให้ดูโครงสร้างรอบๆคันของเขานะคะ โอ้สวยเลย อ่ะมาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งด้านขวานะคะพี่ นี่เห็นปะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยสภาพสวยเลย Calibre เนี่ยเขาจะบอกเป็นตัวรุ่นที่เป็นยกสูงนะสีตัวรถก็สม่ำสม่ำเสมอเท่ากันนะคะตัวคาริบอยตรงนี้คือเขาทำมาติดตั้งมาเพิ่มนะคะคุณพี่ อ่า มากระจกนะคะประตูบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะคุณพี่ part เดิมของนิสสันเลยแผงประตูด้านข้างสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยทำสีตัวนี้ได้เป็นแบบหนังด้วยนะคะเรียมสันตัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูบานด้านหลังฝั่งขวาค่ะโหคมๆชัดเจนไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยเบาะที่นั่งด้านในคุณพี่ใหม่มากๆนะคะตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายขาวนะคะโหสภาพเบาะแบบตึงๆเลยอะพี่ได้พรมกระดุมมาแล้วด้วยรอบคันแอร์หลังมีมาให้นะคะมิติตัวรถทางด้านหน้า ใหม่สะอาดสะอ้านมากเจ้าของรถคันนี้ดูแลรถดีมากคุณพี่ค่ะ ดูแลรถได้สวยมาก มาเปิดให้ดูตรงนี้นะคะ ประตูบานคนขับนะคะนี่ด้านหน้าฝั่งขวา part เดิมนิสสันโครงสร้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยพ่นทำสีเลยทุกแผงประตูต่างๆกางเต็นท์พามาดู ให้เหมือนคุณพี่ได้มาดูรถตัวจริงกับกางเต็นท์เลยนะหูกระจกปรับพับไฟฟ้าท่านนี้นะคะแผ่นเพจนะคะของนิสสันจะอยู่ทางฝั่งนี้ นี่ เรียมสารหัวน็อตทางฝั่งประตูคนขับค่ะคุณพี่คมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะจ๊ะ นี่ทุกอย่างสภาพสวยๆเลย อันนี้คือเขาบอกว่าเติมลมยางน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะ ตามสภาพของยางที่เขาเปลี่ยนมา นี่ เบาะที่นั่งด้านในคุณพี่ดูดิ สวยมากเลยนะ เบาะนะคะ คุณพี่ไม่มีแตกนะคะคุณพี่ขาตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงด้านหน้า เปิดทางนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ แล้วก็นี้ก็ฝาถังน้ำมัน มาที่วางแก้วน้ำแบบ built-in มีมาให้ พวงมาลัยคุณพี่ ขอเปิดเลนส์วายนะ ได้เป็น multifunction อันนี้จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียง อันนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control ให้นะคะคุณพี่จ๋า ขออนุญาตสตาร์ทรถนี่ push start อยู่ด้านนี้ นี่ หน้าปัดหน้าจอตัวนี้นะคะ ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยค่ะ เห็นไหมเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์ค่ะคุณพี่ ถือว่าใช้งานได้แบบว่าไม่เยอะเลยรถปี สองพันสิบห้า เด้อ โอ้ สวยมากๆ หน้าจอ touch screen นะคะ ตัวนี้เหมือนลูกค้าเขาอะไปติดตั้งมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเต้นเช็คหน้าจอให้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง รับสายโทรออกได้ปกติเลย และจะบอกว่า แอร์เนี่ย เย็นเวอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำมากนะคะเกียร์ออโต้ขับง่ายอีกผู้หญิงก็ขับได้นะคะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเก่งนะขับเกียร์ธรรมดาก็ยังได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรีโมทนะคะควบคุมตัวเครื่องเสียง power outlet charge ในเก๊ะนะมีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ในห้องโดยสารก็มีมาให้นะคะ ปึ๊บอ่า อันนี้ มือคู่มือ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น power outlet charge ทางด้านหน้านะคะคุณพี่จ๋าภายในนะหลังโครงหลังคาเดี๋ยวให้ช่างเก็บงานให้ใหม่เลย เพราะว่ารถเพิ่งเข้าวันนี้เองนะคะ ตัวนี้ กุญแจน่ารักจังเลย มาครบสองดอกทั้งตัว อ่าแคลรี่บอยด้านหลังอ่ะไม่ได้เรียกแคลรี่บอยสิเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนฝาปิดทางด้านหลังก็มีมาให้นะคะคุณพี่ล็อกเทคก็มีมาให้นะถ้าจะใช้เดี๋ยวดูกุญแจเช็คกันก่อนนะว่าล็อกเทคมีอยู่เนี่ยเห็นปะกุญแจล็อกเทคมีติดกับตัวรถบางคันมันไม่มีก็ต้องไปถอดออกนะคะโอเคโดยรวมรถเป็นไงคะคุณพี่สวยนะเดี๋ยวจะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่เหมือนรอบคันที่หนูพารีวิวไหมลองไปดูกันเลยจ้า เข้ามาดูกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า อี แอล นะคะคุณพี่ดูสภาพเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ เครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมา เลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะคะ คุณพี่ไม่เป็นการต่อใหม่คือเป็นของเดิมเลยพี่มาเช็คได้เลย ถ้าไม่มั่นใจเอาช่างมาเช็คได้หนูอ่ะมีช่างของทาง inspection จากบริษัทชิคเนี่ยทางบริษัทเยอรมันเนี่ยเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างตัวรถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะ บอกเลยว่ารถที่เอาเข้ามาเนี่ยคัดคัดมาทางนั้นนะ จัดซื้อของเราก็ทีมงานคุณภาพพี่หารถได้สวยๆนะคะคันไหนไม่สวยคือคืนเลยนะคะอ่ะในส่วนของตัวท่อต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะพี่ของเหลวต่างๆกางเต็นท์ตรวจเช็คให้ถ้าเป็นการขาดก็จะเป็นการเติม เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ ห้าพัน กิโลให้นะคะ แบตเตอรี่เช็คค่าแบตให้ ยกลูกใหม่ไปเลยนะคะคุณพี่จ๋านะคะ ถ้าแบตเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ไม่ให้ลูกค้าไปต่อแน่นอนนะคะคุณพี่จ๋าในส่วนของสายไฟต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยของหนูกัดเลย ภายในนะคะ ทั้งช่วงล่างทั้งห้องเครื่องไม่มีคราบสนิมเลยค่ะคุณพี่รถสวยมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะ เตรียมสารตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คได้เห็นแบบชัดๆเลยตัวนี้ซีลยางนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะจิกแล้วก็คือยังคืนสภาพได้ปกติเลยนะคะคุณพี่จ๋านี่นะคะ ตามรอยนะคะ โครงสร้างตัวสีต่างๆไม่มีรอยพ่นทำไฟเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตามคานด้านหน้าคุณพี่เห็นไหมกิ๊บล็อกต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะเลย และตัวนี้นี่แผงด้านหน้าคุณพี่ดูได้เลยนะคะ คานเดิมสีไม่มีการทำมา นี่ นี่คือรถเดิมนะ สภาพรถเดิมนะพี่นะรถสวยมาก อ่ะมาดูในส่วนของทางฝั่งด้านขวานะคะ ไฟด้านหน้าของเดิมจะเป็นโค้ดของนิสสันนะคะ โครงสร้างนะคะ ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้ เม็ดอาร์ครอยพ่นทำสีไม่มีเลยนะคะ หัวน็อตทางฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยคุณพี่รถสวยมากอ่ะคันนี้ นี่ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ป้ายมอกมาตรฐานจากโรงงานให้เห็นแบบชัดๆเลยคุณพี่รถเดิมดูแผงกันความร้อนดิไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่หนูนึกว่ารถปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยดูแลรถดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น Nissan navara ตัว Calibre สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะคะ รถบ้านรถเทิร์นซื้อสดไม่มี VAT จ้านะคะ สนใจคันนี้ในงบราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะติดต่อหากันเลนช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกนะคะรอชมกันได้เลยนะ วันนี้ก็นะ เขาบอกว่าถ้าสนใจก็รีบทักมานะ เพราะว่านานๆทีจะมีเข้ามาสเปคนี้ราคาดีนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม